เออฉันปวดขี้มากเลยอะหาร้านเข้าไปขี้หน่อยเถอะ คือร้านนี้แหละ โอ้ย พ่อค้าครับผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำหลังร้านได้ไหมครับ
ก็ได้นะ เข้าไปก็อย่าลักของของข้าล่ะ เข้าใจไหม
อ๋อเข้าใจแล้วครับโอเคครับขอบคุณมากครับ อ่าจะไปเข้าห้องน้ำทุกทีอ่ะ เฮ้ยของเล่นน่าเล่นมากเลยอยากได้จังเลยอะ อืมลองไปดูสักหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้งนะ ไหนดูหน่อยดิ เออฉันอยากได้จังเลยฉันขอหนึ่งกล่องก็แล้วกันนะ อืมไปดีกว่า ถึงสักที ฉันได้ของเล่นมาหนึ่งกล่องแล้วว่ะ <laughs> พ่อค้าไม่รู้หรอกว่าฉันหลอกพ่อค้าว่าฉันเจ็บท้อง <laughs> พ่อค้าก็ไม่รู้หรอก <laughs> ฉันได้ของเล่นมาเล่นแล้วเว้ย
เออทำไมเด็กคนนี้มันเข้าห้องน้ำนานจังไหนขอดูไปหน่อยดิ ตกส้วมตายแล้วมั้งน่ะหืมไอ้หนูไอ้หนุ่มเอา เออเดี๋ยวนะของหายไปหนึ่งชิ้นไอ้หนุ่มคนนี้ขโมยไปแน่เลยเฮ้ยไม่ได้การละ แล้วหนีไปทางนั้นอีกโอ้ย ฉันต้องแจ้งความแล้วแหละ
เจอตัวแล้วครับ
เอ้ยไม่นะไม่น่าเลย ฉันไม่ได้ขโมยไปสักหน่อยนะครับคุณตำรวจ ผมแค่เห็นมันตกข้างนอกเฉยๆผมก็เลยไปเก็บมา และฉันก็นึกว่าของใครอ่ะไม่ต้องมาแก้ตัวนะครับ
ข้างบนเชี่ยอะไรกันเยอะแวะ
ผมเห็นกับตานะครับกล้องวงจรปิดทางร้านก็มีครับ
กูแม่งหนวกหูชิบหายวะ
เฮียตำรวจตายแล้วว่ะ จะต้องรีบหนีออกไปละ ว่าแต่ไอ้ฟ้ามันออกไปด้วยเปล่าออกไปอะแม่งเจอพวกกูขนยาเลยนะไอ้เฮีย
ตอนนี้คนร้ายทั้งหมดได้หนีออกจากคุกไปแล้วครับตอนนี้ และสถานการณ์สถานีตำรวจได้เกิดไฟไหม้เกิดขึ้นครับ
<sighs> ออกมาจนได้ เมื่อกี้เขาบอกให้ไปทางไหนนะไปเจอกันที่สถานีรถไฟใช่ไหมโอเค ไปดีกว่า
ตอนนี้จับตัวได้หนึ่งคนครับ คนที่มาด้วยหนีไปแล้วครับ
<laughs> ถามฉันก็ได้นะ ฉันชื่อ ฮาเลฮาวาย ชื่อเล่นชื่อฮาวายฮะ อายุสิบแปดปีนะครับ อืม ได้เลยครับ